สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า วันนี้ก็พาเลาะพาและอีกแล้วเลาะเลาะเลียบแหละค่ะ ทุกคนเลาะเลียบตามถนนริมเขื่อนก็แล้วกันเนาะถนนเส้นนี้เป็นถนนตัดผ่านหมู่บ้านตัดผ่าน เขตอุทยานแห่งอุทยานนะคะ อุทยานน้ำพองก็แล้วกันเนาะถ้าตีจำไม่ผิดนะคะ เพราะว่าถนนเส้นนี้ตัดผ่านเขื่อนอุบลรัตน์นะคะ ไม่ใช่ตัดผ่านวิ่งเลาะริมเขื่อนอุบลรัตน์ก็แล้วกัน แต่ว่าตอนนี้นะคะตีก็จะพาพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าไปดูไปชมสงสัยว่าถนนเส้นนี้ไปที่ไหนแต่ก่อนเราก็ชมวิวทิวทัศน์ไปด้วยบรรยากาศบนท้องถนนผ่านหมู่บ้าน ผ่านป่าผ่านเขา ผ่านเขื่อนอุบลรัตน์วันนี้เนาะนั่นแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้จุดประสงค์หลักนะคะ ตีจะขึ้นมาพูดถึงเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้น ไม่กี่วันที่ผ่านมา ซึ่งมีสาวลาวคนหนึ่งนะคะ อยากดังมากๆในที่สุดก็ดังข้ามคืนเนาะเรื่องราวนี้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านหลายคนอาจจะได้รู้อาจจะได้เห็นหน้าค่าตาบ้าง แต่ว่าเรื่องราวนี้นะคะ ตีเองเพียงแต่อยากเตือนนะคะ คติเตือนใจหรือว่าเตือนไว้นะคะ หลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มแรงงานลาวไม่ว่าจะเป็นกลุ่มคนลาวที่จะข้ามมา อาศัยอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าเพื่อเรียกว่าเป็นผู้อาศัยแหละค่ะ เป็นแหล่งทำมาหากินส่วนใหญ่คนลาวที่ข้ามมาฝั่งไทยส่วนใหญ่ก็จะมา อ่าทำงานเนาะหาเงินหาทองส่งกลับบ้านอย่างเงี้ยล่ะค่ะเนาะจะบางคนก็มาถูกต้องตามกฎหมายบ้าง บางคนก็มาได้หลายรูปแบบบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่การมาของเราเราต้องท่องให้ขึ้นใจว่าเราเป็นคนที่มาอาศัยบ้านเพิ่นเมืองเพิ่น อันนี้ตีไม่ได้ออกมาโจมตีน้องนะตีแค่อยากออกมาเตือนไว้นะคะ เราต้องเข้าใจว่าเราเป็นคนลาวที่มาพึ่งพาอาศัยแผ่นดินไทยมาพึ่งพาอาศัยแผ่นดินไทยเป็นแหล่งทำมาหากินมารับจ้างทำงานหาเงินนะคะ รับจ้างทำงานหาเงินดีที่สุดคือเราอยู่ในส่วนของเรา อย่าพูดมาก อย่าพูดเยอะนะคะ เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยช่วงนี้บอกได้เลยว่า กำลังมีการปราบปรามแรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายนะคะ ที่สำคัญน้องเอง น้องเป็นคนพูดว่าอยากดัง อยากดังมากๆ อยากจะดังจริงๆ คราวนี้เป็นไงล่ะ ดังชั่วข้ามคืนไหมล่ะคะ ดังมากเลยเนาะ เห็นช่องข่าว YouTube อะไรทั้ง เฟซบุ๊ก นะคะ ทั้งเพจทั้ง TikTok เอาลง กันเป็นแถวเลยนะคะ ข่าวนี้ดังของจริงไหมล่ะ ถ้าคนเราอ่ะ ถ้าดังทางดีมันก็ดีไป ถ้าดังทางลบระวังนะคะ สื่อไทยอ่ะมีอิทธิพลมาก และอีกอย่างหนึ่งคนไทยนะเล่นโซเชียลเยอะนะคะ แค่น้องพูดผิดแค่น้องพลาดนะ บอกได้เลยเจอรถขุดรถตักรถ อะไร เยอะแยะมากมายนะคะ ขุดออกมานี่บอกได้เลย น้องเนี่ยจะอยู่ในสังคมนี้ได้ไหมนะคะ พี่เองก็อยากจะเตือนถึงนะ ถ้าหากว่าน้องคิดที่จะมาทำงานหาเงินอยู่ที่เมืองไทย อย่าพูดมาก อย่าพูดเยอะ การที่เราพูดมากนะ เคยได้ยินคำสุภาษิตเพื่อนว่าไหม กบตายย้อนปากคันคากตายย้อนเสียง และน้องเองก็จะหมดอนาคตในการทำงานหาเงินอยู่ที่เมืองไทย คงได้กลับไปเกี่ยวข้าวรับจ้างอยู่ที่ลาวแน่นอนนะคะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวนี้บอกได้เลยคนไทยกำลังตามตัวน้องไม่นานเกินรอหรอกนะคะ คำพูดหลายๆคนที่ออกมาพูดถึง หลายๆคนที่ออกมาพูดในในเชิงท้าทายกฎหมายไทยนะคะ ไม่มีใครรอดสักคนสุดท้ายจบด้วยการไหว้สวยคำว่าขอโทษและคำว่ารู้เท่าไม่ถึงการ มันเป็นคำพูดที่ซ้ำซากแล้ว รู้ตัวเมื่อสายไปก็คงทำอะไรไม่ได้นะคะ เกียมเก็บข้าวเก็บของกลับลาว ดีที่สุดพี่แนะนำนะ ถ้าน้องมาในนามนักท่องเที่ยวพี่ว่าน้องรีบกลับลาวไปเถอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวทาง ตำรวจหรือว่าตม.ไทยตามหาตัวเจอน้องจะโดนจับนะคะ น้องจะโดนจับส่งกลับลาว แต่ว่าน้องจะมีคดีติดตัวนะคะ ถ้าน้องกลับลาวได้ พี่ว่าน้องรีบกลับลาวเถอะนะคะ อย่าอยู่เลยที่เมืองไทยนะคะ รีบกลับไปเลยนะคะ ไปทำงานหาเงินอยู่ที่ลาวโน่นนะคะ ถ้าอยู่ไทยเพื่อนจ้างวันละสี่ร้อยน้องยังไม่พอใจนะคะ กินอยู่กับเจ้านายนะคะ ที่พักที่อยู่ที่เซากินอยู่กับเจ้านาย แล้วยังได้วันละสี่ร้อยน้องยังไม่พอใจอยากได้วันละห้าร้อยคนไทยเพิ่นได้วันละห้าร้อยเพิ่น ยังเสียค่าน้ำมูกน้ำมันนะคะ เสียค่าน้ำค่าไฟเอาเอง แต่นี่นี้น้องอยู่ฟรีนะคะ น้องอยู่ฟรีที่พักที่เซาหรือว่าค่าน้ำค่าไฟน้องไม่ได้เสียเก็บตังค์อย่างเดียวถ้าเป็นพี่อ่ะพี่จะเก็บและรีดซุปปากไว้อย่างดีเลยนะ ที่สำคัญตัวเองมา มาในนามนักท่องเที่ยวไม่ได้มาในนามแรงงาน ที่สำคัญยังมาโปะบอกว่า อ่าทางธนาคารสามารถเปิดธนาคารเปิดบัญชีธนาคาร ถ้าถือพาสปอร์ตมาใบเดียวนะคะถือพาสปอร์ตถ้าเป็นพาสปอร์ตนักท่องเที่ยวไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารอยู่ที่เมืองไทยได้นะคะ หลอกคนลาวที่ไม่เคยมาน่ะได้นะคะ แต่หลอกคนที่เขาอ่าเพิ่นเรียกว่าอะไรหลอกพูดถึงว่าคนที่เขาเคยมาไทยแล้ว คนที่เขาที่จะเปิดบัญชีได้คือคนที่มีหนังสืออนุญาตทำงานครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นบัตรสีชมพูบัตรหรือว่าจะเป็นใบอนุญาตแรงงานที่มาในกลุ่ม เอ็ม โอ ยู นะคะ แรงงานที่สามารถเปิดบัญชีธนาคารได้ และการเปิดบัญชีธนาคารไม่ใช่ว่าตาสีตาสาอย่างคนต่างด้าวอย่างคนต่างชาตินี่ถ้าไม่มี เขาเรียกว่าธุรกิจที่มีการเชื่อมโยงอะไรบางอย่างอ่ะ ก็ไม่สามารถที่จะเปิดได้อย่างตาสีตาสาอย่างเรากลุ่มแรงงานหาเงินอย่างเงี้ย อ่าถ้าไม่มีใบอนุญาตทำงานเปิดไม่ได้นะคะพาสปอร์ตใบเดียวพาสปอร์ตท่องเที่ยวก็เปิดไม่ได้นะคะน้องต้องเข้าใจและไปศึกษาข้อมูลระเบียบกฎหมายไทยให้ดีตอนนี้พี่ว่าน้องเริ่มอยู่ยากแล้วนะคะอยู่ยากแล้วและที่สำคัญการที่น้องออกมาพูดมาเว้าแบบนี้นะคะจะบอกให้สื่อโซเชียลไม่ว่าจะเป็น TikTok เพจ Facebook YouTube คนไทยแค่เพิ่นกดแชร์กดไลค์นะคะโอ้ยน้องก็ได้ดังเปี้ยงปั้งแล้วคราวนี้ก่อนจะคิดก่อนจะพูดก่อนจะทำก่อนจะเว้าอันใดก็คิดให้ดีผลกระทบไม่ใช่อยู่แค่น้องคนเดียวผลกระทบมัน ส่งผลกระทบถึงเพื่อนร่วมชาติเราด้วยนะคะก่อนจะพูดก่อนจะทำก่อนที่เราจะจะพูดอะไรคิดให้ดีคิดก่อนพูดอย่าพูดก่อนคิดแล้วมันมีปัญหาแก้ทีหลังมันก็สายเกินไปนะคะอันนี้คือพี่เตือนไว้นะคะพี่เตือนไว้พี่ก็อยากฝากเตือนกับคนลาวหลายๆคนหรือว่ากลุ่มแรงงานหรือว่าคนที่เราที่มาอาศัยอยู่ที่เมืองไทยนะคะเราเป็นผู้อาศัยท่องให้ขึ้นใจว่าเราเป็นผู้อาศัยไม่ว่าจะเป็นมาในนามแรงงานมาในนามนักท่องเที่ยวมาในนามที่มีลูกมีผัวนะคะยังไงเราก็ยังเป็นผู้อาศัยอย่าสร้างภาระอย่าสร้าง ความเดือดร้อนให้กับบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นนะคะ เราอยู่ในส่วนของเราล่ะดีที่สุดอย่าไปปากดีปากเก่งแค่คอมเมนต์ที่เพิ่นคอมเมนต์มาเพื่อคำแนะนำติเตือนด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะถ้าเพิ่นไม่รักเพิ่นก็จะไม่แนะนำเพิ่นก็จะไม่ตักเตือนคราวนี้เป็นไงล่ะเดือดร้อนทำงานอยู่ไทยล่าสุดตกงานแถมติว่า นายจ้างจ้างถูกกว่าคนไทยอยาก แจ้างแค่วันละสี่ร้อยอันนี้บอกได้เลยว่าขนาดแฟนตีอ่ะเป็นคนไทยแท้ๆทำงานอยู่ที่อ่าชัยภูมินะคะยังได้วันละสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทเลยจ้ายังไม่ได้ถึงสี่ร้อยเหมือนน้องเลยนะคะค่าน้ำมูกน้ำมันรถขับรถไปทำงานในแต่ละวันยังทำงานจ้างน้ำมันรถเอาเองนะคะซื้อน้ำมันรถใส่รถเอาเองเลยนะคะน้องกินอยู่กับเจ้านายวันละสี่ร้อยโอ้ยเงินเดือนออกมาเก็บอย่างเดียวนะคะเก็บอย่างเดียวถ้าเป็นคนรู้จักเก็บรู้จักใช้นะคะรู้จักนำใช้เงินให้เป็นอย่างเงี้ยค่ะที่สำคัญน้องออกมาพูดอย่างนี้เจ้านายก็เดือดร้อนเหมือนกันนะคะเดือดร้อนไม่แค่เจ้านายเพื่อนร่วมชาติหรือว่าคนลาวที่มาทำงานอยู่ที่เมืองไทยนะคะที่มาในหลายรูปแบบเขาก็จะเดือดร้อนยิ่งช่วงนี้ทางไทยเพิ่นกำลังปราบปรามกลุ่มแรงงานต่างด้าวอย่างโอ้โหบอกได้เลยว่าใครที่มาผิดกฎหมายโดนจับจับส่งกลับบ้านหมดแน่นอนโอเคนะคะทุกคนคลิปนี้มาถึงจุดนี้ตีเองก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะขอถ่ายรูปเซลฟี่ที่เขื่อนน้ำพองกันก่อนนะคะทุกคนจุดนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะคะบอกได้เลยบรรยากาศดีถนนหนทางสะดวกสบายสวยงามและอลังการงานสร้างนะคะฝนกำลังจะมาฝนกำลังจะตกเลยค่ะวิวสวยทิวทิวทัศน์นักท่อง